อิสราเอลได้ออกมาขู่หลายครั้งว่าจะมีการโจมตีสมาชิกของฮามาสในทุกๆที่ที่ฮามาสอยู่
ทำอะไรก็ได้ถล่มใครก็ได้โดยที่ไม่ถูกลงโทษ
ที่เราเห็น ชัดเจนเลยนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นสภาวะสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
จากความบ้าคลั่งของเนทันยาฮูมันจะทำให้ชาวอิสราเอลทั่วโลกเนี่ย มีมีความเสี่ยงภัยเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น
การเปิดปฏิบัติการโจมตีไปถึงกาตาร์เพื่อที่จะกวาดล้างแกนนำกลุ่มฮามาสนะคะ การกระทำครั้งนี้เนี่ยออกจะเป็นภาพที่ค่อนข้างจะอุกอาจนะคะในสายตาชาวโลกนะคะ อาจารย์มองยังไง
ครับก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับปฏิบัติการของอิสราเอลเนี่ยในประเทศกาตาร์ซึ่งก็ก็ทำให้โลกช็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่ากาตาร์เป็นส่วนหนึ่งของ จี ซี ซี การถล่มโจมตีในกาตาร์เนี่ยจึงเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับ